สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิชาการไม่ชวนง่วงนะคะพอดแคสต์ที่จะมาคุยเรื่องวิชาการแบบเออสบายๆให้ฟังง่ายขึ้นค่ะ วันนี้อยู่กับกวางค่ะ
และผมเก้งครับ
วันนี้นะคะเราจะมาคุยเรื่องที่เออน้องๆมปลายหลายคนน่าจะรอฟังเลยค่ะ
ครับผม
เรื่องการเตรียม Portfolio ยื่นเข้าแพทย์มชค่ะ โดยเฉพาะโครงการที่ชื่อว่าโครงการผู้มีอัจฉริยภาพด้านนวัตกรรม
อ๋อ โครงการนี้ปี หกแปด นี่ใช้ชื่อแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ผู้มีอัจฉริยภาพด้านนวัตกรรมสำหรับหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต
ใช่เลยค่ะ ชื่อเต็มๆตามนั้นเลย
ก่อนอื่นเอ่อต้องแจ้งนิดหนึ่งนะครับว่าข้อมูลที่เราจะคุยกันเนี่ย เราอ้างอิงจากประกาศรับสมัครของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ค่ะ ซึ่งประกาศออกมาตอนปี หกเจ็ด
ใช่ครับ ถึงจะเป็นข้อมูลที่ใช้จริงตอนนั้น แต่ว่าเอ่อถ้าน้องๆ จะสมัครปี หกเก้า หรือปีถัดไปเนี่ย อาจจะต้องใช้เป็นแนวทางไปก่อน
ใช่ค่ะ ต้องคอยตามประกาศล่าสุดจากเว็บมช อีกทีนะคะ เพราะว่าเอ่อรายละเอียดมันอาจจะเปลี่ยนได้เนาะ
ครับผมสำคัญมากครับ ทีนี้โครงการที่เราเจาะจงวันนี้คือ ผู้มีอัจฉริยภาพด้านนวัตกรรม
อยู่ใน TCAS รอบหนึ่ง Portfolio ของคณะแพทย์มช ค่ะ ปี หกแปด ที่เราดูมาเนี่ยเขารับไม่เยอะนะคะ
ใช่ครับ แบ่งเป็น สอง แบบย่อยๆ ด้วยนะ แบบ หนึ่งจุดหนึ่ง รับแค่ เจ็ด คนเอง
แล้วก็แบบ หนึ่งจุดสอง อีก สาม คนค่ะ รวมแล้วก็ สิบ คนเอง ถือว่าน้อยมาก
โห น้อยจริง ๆ ครับ มาดูคุณสมบัติพื้นฐานกันก่อนเลยดีกว่า ต้องเป็นนักเรียนม หก ปัจจุบัน สัญชาติไทย
ค่ะ แล้วก็เกรดเฉลี่ยสะสมหรือ จี พี เอ เอ็กซ์ ห้า เทอมต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดห้าศูนย์ นะคะ
และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ เกรดเฉลี่ยรายวิชาหรือ จี พี เอ ของ ห้า วิชาหลัก
อ๋อ ชีวะ เคมี ฟิสิกส์ คณิต แล้วก็ภาษาอังกฤษ
ครับ แต่ละตัวเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดห้าศูนย์ ด้วยนะครับ
โห ก็คือต้องเก่งรอบด้านเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเกรดรายวิชาบางตัวอาจจะไม่ถึงจริงๆล่ะคะ พอจะมีทางอื่นไหม
ยังมีทางเลือกครับ คือสามารถใช้ผลสอบเฉพาะทางอื่น ๆ แทนได้ เช่นพวก ไอ บี Higher Level หรือ เอ พี Subject Tests
หรือ บี แมท เอ็ม ซี แคท ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ต้องได้คะแนนตามเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้นะครับ แล้วผลสอบต้องมีอายุไม่เกิน สาม ปี นับถึงวันสุดท้ายที่รับสมัคร
ค่ะ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลย แล้วก็มีน้ำหนักคะแนนด้วยคือ ผลสอบภาษาอังกฤษ
อันนี้สำคัญมากครับ น้ำหนักตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ใช่ค่ะ ต้องมีผล TOEFL ไอ บี ที ไม่ต่ำกว่า หกสิบ หรือ TOEFL ไอ ที พี ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย หรือ ไอ เอล ที เอส Academic Overall Band หกจุดศูนย์ ขึ้นไป
แล้วก็ไม่รับ ไอ เอล วัน Skill Retake ด้วยนะครับ ผลสอบก็ต้องมีอายุไม่เกิน สอง ปี
ค่ะ แล้วก็เรื่องสุขภาพ อันนี้ก็สำคัญมาก ๆ เหมือนกัน
ครับ ต้องมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตามเกณฑ์คุณสมบัติเฉพาะของกสพท ปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเก้า เลยครับ อันนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะ ต้องไปเช็คดูดีๆ
ค่ะ เกี่ยวกับโรคหรือภาวะต่างๆ ที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนการทำงานในอนาคต
เอาละทีนี้มาถึงหัวใจสำคัญของรอบนี้เลย คือตัว Portfolio ที่ต้องยื่น
ใช่ค่ะ ซึ่ง Portfolio นี้จะมีองค์ประกอบหลักๆ ที่เขาจะดูแล้วก็ให้คะแนนแตกต่างกันไป
ครับ ส่วนแรกเลยที่น้ำหนักเยอะสุดๆ คือผลงานด้านนวัตกรรม หรือที่เขาเรียกว่า อิน วัน
อันนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เยอะมาก
เยอะจริง ๆ ครับ ต้องเป็นผลงานนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ หรือ Health Science นะครับ ที่ทำในช่วงปี หกสิบห้า ถึง หกสิบเจ็ด
ค่ะ ต้องมีหลักฐานชัดเจน แล้วก็ในแบบฟอร์มเนี่ยเขาจะให้เราอธิบายละเอียดเลย ทั้งชื่อผลงาน บทบาทเราว่าเป็นคนทำหลักหรือร่วมทำ
ครับ แล้วก็ต้องบอกที่มา ความสำคัญ สรุปข้อมูลผลงาน แล้วก็ที่น่าสนใจคือ ต้องระบุระดับความพร้อมทางเทคโนโลยี หรือ ที อาร์ แอล
ที อาร์ แอล นี่คืออะไรเหรอคะ
Technology Readiness Level ครับ มันเป็นสเกลวัดว่าผลงานเราเนี่ยพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้ว ตั้งแต่ระดับศูนย์คือเป็นแค่แนวคิดไอเดีย
อ๋อ ไปจนถึงระดับ เก้า คือพร้อมผลิตเชิงอุตสาหกรรมเลย
ใช่ครับ ต้องมีรูปผลงานด้วยนะ แล้วถ้าเคยเอาไปประกวด หรือไปแสดงที่ไหนมาก็ใส่รายละเอียดมาให้หมด
แล้วก็ต้องอธิบายด้วยค่ะว่า งานของเราเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาสาธารณสุข หรือมีประโยชน์ทางการแพทย์จริง ๆ ยังไงบ้าง
ครับผม ส่วนที่ สอง คือประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพแพทย์ หรือ อิน ทู อันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์
ให้เลือกมา หนึ่ง ผลงานหรือ หนึ่ง กิจกรรมที่ทำในช่วงปี หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ ต้องอธิบายว่ากิจกรรมนั้นเนี่ยมันเกี่ยวกับแพทย์ยังไง แล้วเราได้เรียนรู้หรือเอ่อรู้สึกอะไรจากกิจกรรมนั้นบ้าง
ต้องมีหลักฐานด้วยนะคะ เช่นใบรับรองหรือรูปถ่าย
สำคัญคือกิจกรรมนั้นต้องไม่ใช่พวกการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการ การบริจาค หรือการไปเรียนคอร์สออนไลน์เฉยๆนะครับ
อ๋อ คือเขาอยากเห็นอะไรที่มันแบบลงมือทำหรือได้สัมผัสจริง ๆ มากกว่า
ประมาณนั้นเลยครับ ส่วนที่ สาม Statement of Purpose หรือ อิน สาม อันนี้น้ำหนัก ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ เป็นการเขียนแนะนำตัวเอง แต่ต้องเน้นเชื่อมโยงว่าทำไมถึงอยากเรียนแพทย์ที่มช
ครับ เล่าเป้าหมายชีวิต ทัศนคติ ความถนัด กิจกรรมหรืออะไรก็ได้ที่สะท้อนตัวตนเรา ความยาวไม่เกินหนึ่งหน้า เอ สี่
แม้จะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ก็เป็นโอกาสให้เราเล่าเรื่องตัวเองได้ดีที่สุดเนาะ
ใช่ครับ สรุปง่ายๆ คือคะแนน Portfolio จะมาจาก อิน หนึ่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ plus อิน สอง สิบเปอร์เซ็นต์ plus อิน สาม ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกคะแนนภาษาอังกฤษอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
รวมเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แรก
ครับผม คะแนนส่วนนี้จะใช้คัดเลือกผู้มีสิทธิ์เข้าสอบสัมภาษณ์แบบ เอ็ม เอ็ม ไอ
เอ็ม เอ็ม ไอ นี่คือ Multiple Mini Interview ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งการสัมภาษณ์ เอ็ม เอ็ม ไอ เนี่ยจะมีน้ำหนักอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือครับ
อืม รูปแบบสัมภาษณ์แบบหลาย ๆ ด่านสั้น ๆ สินะคะ
ครับผม แต่แอบเสริมนิดนึงสำหรับน้องๆที่สนใจแบบ หนึ่งจุด สอง
อ๋อ ที่รับ สาม คน
ใช่ครับ เกณฑ์จะต่างไปนิดหน่อย คือ Portfolios In หนึ่งถึงสาม ภาษาอังกฤษเนี่ย เขาจะคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
หูเยอะขึ้นไปอีก
แล้วเอาคะแนน TGAT ความถนัดทั่วไปมาคิดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่าเออสอบ MMI เนี่ยยังต้องสอบเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ยกเว้น
เข้าใจแล้วค่ะ
ทีนี้เรื่องขั้นตอนการสมัครทั้งหมดต้องทำผ่านระบบออนไลน์นะครับ
ค่ะ เอกสารสำคัญที่ต้องเตรียมเลยก็คือแบบฟอร์ม Portfolio ที่ชื่อ อิน สองห้าหกแปด มีส่วนที่ หนึ่ง กับส่วนที่ สอง
อันนี้ต้องไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์รับสมัครของมช มากรอกข้อมูลก่อน
ต้องพิมพ์ทวันด้วยนะคะ เขาจะกำหนดฟอนต์ขนาดตัวอักษรไว้เลย
ใช่ครับ ห้ามเขียนเป็น แล้วก็เตรียมเอกสารประกอบอื่นๆ เช่น สำเนาปพหนึ่งผลสอบภาษาอังกฤษ สำเนาบัตรประชาชน
ค่ะ แล้วก็สแกนทุกอย่างรวมกันเป็นไฟล์ PDF ไฟล์เดียว แล้วก็อัปโหลดเข้าระบบ
ขอย้ำเรื่องความถูกต้องครบถ้วนของเอกสารนะครับสำคัญมาก
ใช่ค่ะ เพราะถ้าข้อมูลไม่ครบ ไม่ถูกเงื่อนไขเนี่ย อาจจะเอ่อเสียสิทธิ์ไปเลยก็ได้
ๆ น่าเสียดายแย่เลยครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับว่านี่เป็นข้อมูลของรอบปี หกสิบแปด นะครับ
ค่ะ น้อง ๆ ที่จะสมัครปีต่อ ๆ ไป ต้องเช็คประกาศล่าสุดจากเว็บคณะแพทย์หรือสำนักทะเบียนมช เท่านั้นนะคะ
ชัวร์ที่สุดครับ แต่ถ้าอยากหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีคำถามเบื้องต้น ลองไปดูในกลุ่ม ไลน์ Open Chat ชื่อยื่นพอร์ตแพทย์เชียงใหม่ก็ได้นะครับ
อ๋อ เห็นว่ามีแอดมินพ่อโชคกับพี่อ๋องคอยตอบคำถามอยู่
ครับ หรือจะลองหาข้อมูลในเว็บนายโชค .com หมวดเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยก็ได้เหมือนกัน
แต่ยังไงก็ตามแหล่งข้อมูล Official จากทางมหาวิทยาลัยโดยตรงเนี่ย ดีที่สุดค่ะ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องอัปเดตที่สุด
แน่นอนครับผม
ขออนุญาตแทรกนิดนึงนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังฟังแล้วชอบคอนเทนต์แบบนี้ อยากเป็นกำลังใจให้พวกเราแค่กดไลค์ กด subscribe หรือแชร์ให้เพื่อนๆ ก็ถือเป็นกำลังใจที่ดีมากๆแล้วค่ะ
ทุกการสนับสนุนเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ยแหละครับ ที่ช่วยให้เรามีพลังทำคอนเทนต์ดี ๆ แบบนี้ต่อไป ขอบคุณจริง ๆ ครับ
เอาล่ะ กลับมาที่เรื่องของเราต่อค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยการเตรียมตัวสำหรับโครงการนี้ต้องเน้นหลายด้านเลยนะคะ
ใช่ครับ ทั้งวิชาการต้องแน่น ภาษาอังกฤษต้องได้
และที่สำคัญเลยคือ ต้องโชว์ศักยภาพด้านนวัตกรรมให้ชัดเจน
ครับ เราก็ต้องแสดงความเข้าใจในวิชาชีพแพทย์ด้วย ผ่านพวกผลงานประสบการณ์ที่เราใส่ไปใน In วันกับ In ทู
ค่ะ มันต้องสอดคล้องกันหมดเลย
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับ คืออาจจะได้มองแค่ว่าเราทำอะไรมาบ้างตาม checklist
อืม ยังไงคะ
คืออาจจะต้องลองสร้างเรื่องราวหรือ narrative ที่เชื่อมโยงกัน ว่าทำไมความสนใจด้านนวัตกรรมของเราเนี่ย มันถึงนำมาสู่การอยากเป็นแพทย์ที่มอชอ
อ๋อ แล้วเราจะเอาทักษะด้านนวัตกรรมไปต่อยอดในการเป็นแพทย์ได้ยังไงอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ การเชื่อมโยงจุดพวกนี้ให้กรรมการเห็นภาพชัดเจน อาจจะเป็นกุญแจสำคัญนอกเหนือไปจากแค่คะแนนตามเกณฑ์ก็ได้ครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับผม พอร์ต หรือเพื่อนที่กำลังง่วงๆอยู่ฟังด้วยนะครับ
ตอนหน้าเราจะพาไปเจาะลึกเรื่องวิชาการสนุกๆ เรื่องไหนอีก ต้องรอติดตามค่ะ รับรองว่าเดาไม่ถูกแน่ ๆ
หรือถ้าอยากรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษ มีคำถามเกี่ยวกับพอร์ตแพทย์มชที่เราคุยกันวันนี้ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ เราอ่านทุกข้อความเลย
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการวิชาการ
ไม่ชวนง่วง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ